ถ้าใครตอบ เดี๋ยวตูมตามจะเป็นคนใบ้
ถามหน่อยเล่นผมทำไม
อะไรนะ
เล่นผมทำไมครับ
เอาละไม่ได้เล่นก่อนนะ
อ่ะให้ทุกคนดูนะครับเพลงนี้ครับ
อะไรอ่ะ
โอเคนะ
เออต้องออกเสียงอะไรอ่ะ
แล้วใครพูดชื่อทำไมเนี่ย โอเค เสียงอะไร
หมาหอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วใครเป็นคนเขียนสัตว์
ผมเอง
สมควรแล้วครับ
สมควรโดนเอง
เออ
กำตามสนม
สนอง
อ่ะหมาหอน
แน่
ทุกคนไม่ต้องตอบนะครับ ทุกคนสองคนที่หันหน้าเข้าหาเวทีเลยครับผม
อ่า
นะฮะอ่ะและตูมตามจะเป็นคนใบ้นะครับใครรู้ยกมือตอบ
เอา
ถ้าตอบผิดแพ้เลย
อ่า
ตอบถูกชนะไปเลย
ครับ
เอาเลยนะฮะ เอาเลย
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้อ่ะ
คือถ้าจะเอาเหมือนหมาหอนมันก็ไม่เหมือนเพลงนี้ไงพี่ เอาให้เข้าใจว่าเป็นเพลงอะไร
ไม่ต้องหนักขนาดนั้นก็ได้ เอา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 ให้เป็นเสียงหมาก็ได้อะ
อ่า
ขอแลกทั้งใจให้ได้รักเธอ
โอ้โห
นี่ไงล่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกต้องเยี่ยมมาก
สุดยอดไปเลยโอ้ก่อนจะชนะ
อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ฝ่ายที่แพ้ไปเดี๋ยวมีของ